สวัสดีครับ พี่น้อง ประชาชนที่รักประชาธิปไตยทุกท่าน ก็ถึงเวลาที่นปช.พบกันทุกวันนะครับวันนี้ก็เช่นเคย สถานการณ์ทางการเมืองณเวลานี้ก็อย่างที่เราได้รู้ครับ ถึงแม้ว่า คณะกรรมการหรือกลุ่มของกปปส.ณเวลานี้เนี่ย คนเขาจะร่อยหรอและน้อยลง นะตามจำนวนอย่างที่เราได้เห็น อย่างวันที่ 14 15 16 นี้ คุณสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.เนี่ยเขาก็ได้ จัดกิจกรรม นะครับบอกรักประเทศไทยไม่เอา นายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ไม่เอาระบอบทักษิณ ระดมมวลชนมา เหมือนกับจะปิดกรุงเทพ3 วันนี้ แต่เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ได้มา มากอย่างที่เราได้คาดคิดไว้ แล้วก็จำนวนนั้นก็น้อยลง แต่นปช.แดงทั้งแผ่นดินก็ไม่ได้ไปสบประมาทพี่น้องมวลชนเหล่านั้นนะครับที่ไม่ได้มาชุมนุมกับคุณสุเทพ ผมนปช.แดงทั้งแผ่นดินและคณะก็คงคิดแหละครับว่า คนไทยบางครั้ง เห็นอะไรไปเนี่ยนานๆเนี่ยเขาก็ย่อมรู้ ว่ากงจักรหรือดอกบัว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ น้ากำนันสุเทพทำอยู่ณเวลานี้เนี่ย คือทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่มาลงเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์ 20 ล้านเสียง ก็ได้ชี้ชัดแล้วนะครับว่า 20 ล้านคนเนี่ย ต้องการให้ประเทศไทยเดินหน้าในระบอบประชาธิปไตยอยู่ นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่เป็นเครื่องชี้วัด ว่าคนในประเทศนี้ คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ มากกว่าคณะกรรมการกปปส.ที่มามากที่สุด ในขณะที่เขาชุมนุมเนี่ยมันมากกว่าจำนวนที่ของพวกเขาที่มาชุมนุมขับไล่รัฐบาลอยู่ เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยครับเราจะเห็นว่า เลขากปปส.เนี่ยไม่ยอมลดลาวาศอก ไม่ยอมเลิกม็อบ แล้วก็เรียกร้องในสิ่งที่ทำไม่ได้ แต่เขาก็จะอยู่ต่อไป พอควายสรส.คุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย บอกว่าจะขอคืนพื้นที่ ตรงไหนที่มีคนน้อยก็จะเข้าไปจับกุมแกนนำที่มีคดีอยู่ เมื่อเช้านี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็นำคน แบกปูนไปโบก แบกปูนไปโบกอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาล นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าน้ากำนันเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นสส เป็นรองนายกรัฐมนตรี สุดท้ายก็ลาออกมาเป็นจับกังในที่สุด แล้วก็พยายามขัดขวางทุกอย่างแล้วก็ท้าให้ฝ่ายรัฐบาลเข้าไปสลายการชุมนุม นี่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่นปช.แดงทั้งแผ่นดินเล็งเห็นว่า คณะกรรมการกปปส.ณ เวลานี้เนี่ย เขาไม่ต้องการ ที่จะ ทำในสิ่งที่เขาได้หรอกครับแต่สิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือให้รัฐบาลนี้สลายการชุมนุม ให้มีคนบาดเจ็บและล้มตาย เพื่อที่ จะปัด ให้รัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มือเปื้อนเลือด แต่รัฐบาลก็รู้ทางนปช.แดงทั้งแผ่นดินก็พยายามบอกอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าจะสลายการชุมนุมก็ให้สลายแบบละมุนละม่อม รัฐบาลก็ทำแบบละมุนละม่อม ถ้าเกิดทำอะไรปลีผลามลงไปนะครับ สุดท้ายเขาก็ยิงฆ่าพวกเดียวกันเองและปัดความรับผิดชอบไปให้รัฐบาลแล้วมาบอกโจทย์ขานไปกับนานาชาติว่ารัฐบาลทรราชมือเปื้อนเลือดเหมือนกับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นี่คือประเด็นหลักที่เรามองเห็นว่าเป็นสิ่งที่คณะกรรมการกปปส.เขาต้องการพี่น้องคงจำความกันได้นะครับ ที่หลักสี่เนี่ย เขาเอาคนถือปืนมายิงกลางถนนเพื่อต้องการให้ฝ่ายเราหรือฝ่ายหน่วยงานของรัฐตอบโต้ แต่กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงที่เราไปที่จะไปขอหีบบัตรเลือกตั้งนั้นน่ะที่เขตหลักสี่เนี่ยเขาไม่ได้เอาอาวุธปืนไป เขาก็ไม่ได้ยิงตอบโต้ ฝ่ายตรงข้าม ก็ไม่เกิด เสียหายไม่เกิดบาดเจ็บและล้มตายสุดท้ายก็ลดลาวาศอกกันไปเองเขาก็ถอยไปเอง นี่คือสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไม่ต้องการ ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บและล้มตายเพราะต้องรักษาตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเฉลิมกระทำทุกวันนี้ผมเข้าใจครับหรือรัฐบาลทำณเวลานี้ผมเข้าใจว่าอึดอัดเต็มที ฝ่ายนั้น คนก็น้อยแต่รัฐบาลก็กลัวครับถึงคนน้อยเนี่ย แต่คนน้อยต้องเข้าใจนะเวลานี้ผมได้ข่าวว่า นำ ผู้ที่มีคดีติดตัวจากภาคใต้ ไม่ว่าคดีก่อการร้ายไม่ว่าคดีโจรชิงวิ่งราวต่างๆนานาจี้ปล้น มาอยู่ในม็อบ อยู่ในม็อบเพราะอะไรครับเพราะหนึ่ง ตำรวจเข้าไปไม่ถึง จับตัวไม่ได้ สองเพื่อไว้ทำลายฝ่ายตรงกันข้ามนี่คือประเด็นหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆรัฐบาลก็รู้หมดแล้ว ว่าคนที่อยู่ในม็อบนั้นน่ะที่เป็นหัวขบวนหรือเป็นกาดอยู่นั้นน่ะเป็นใครมาจากไหนอย่างไร ผมถึงว่าตรงนี้แหละครับสังคม ก็คงจะได้รู้เมื่อถึงเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พวกผมออกมาพูดออกมาบอกเนี่ยผมเข้าใจว่า ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนที่บริสุทธิ์เนี่ย เราไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนที่ตามหลังคุณสุเทพนั้นที่บริสุทธิ์เนี่ยบาดเจ็บและล้มตาย แต่แกนนำทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการ ให้มวลชนเหล่านั้นแหละบาดเจ็บและล้มตายหากรัฐบาลนี้เข้าไปสลายการชุมนุมโดยยิงใส่พี่น้องประชาชนคนของเขาเองแล้วโยนความผิดให้กับรัฐบาลทันทีนี่คือเป้าหมายหลักที่เขาต้องการอยู่ณเวลานี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เราห่วงใย และผมก็คิดว่ารัฐบาลก็ห่วงใยเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งเรื่องครับอีกหนึ่งประเด็น คุณชวนนท์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งขณะนี้ก็ไม่ได้ร่วม ลงเลือกตั้งกับเขาด้วย ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ไปทำบุญในวันมาฆบูชาเนี่ย นายชวนนท์เนี่ยก็บอกว่าขอให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทำบุญให้ประเทศโดยการลาออก จริงๆแล้วนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปทำบุญของท่าน แล้วถ้าคุณยิ่งลักษณ์ลาออกไปเนี่ยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็สั่นคลอน ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ลาออกจากการรักษาการเท่ากับคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้รักษาระบอบประชาธิปไตยเอาไว้นั่นหมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์จะลาออกจากการรักษาการนายกรัฐมนตรีไม่ได้อีกแล้วครับ แต่สิ่งที่คุณชวนนท์จะเรียกร้องและร้องขอเนี่ย น่าจะไปร้องขอกับคณะกรรมการของพวกเองพวกตัวเอง คือไปบอกน้ากำนันสุเทพเลขาธิการกปปส.ดีกว่าว่าขอให้ทำบุญให้กับประเทศโดยพามวลชนกลับไปบ้านแล้วไปบอกสมัครพรรคพวกว่าอย่าขัดขวางการเลือกตั้งเสียจะดีกว่านี่แหละครับเป็นการทำบุญให้กับประเทศ ก็ต้องฝากไปด้วยครับว่าปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นจากรัฐบาล แต่ปัญหาเกิดขึ้นจากพรรคการเมืองที่แพ้การเลือกตั้งแล้วไม่ยอมรับระบบการเลือกตั้งไม่ยอมรับระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้ต่างหากนี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณชวนนท์จะบอกจะพูดเนี่ยให้นายกลาออกเพื่อทำบุญให้ประเทศไปบอกพรรคประชาธิปัตย์ให้ปฏิรูปตัวเองเพื่อประเทศไทยเป็นการทำบุญให้ประเทศไทยเสียจะดีกว่า นี่จึงฝากบอกไปถึงพรรคประชาธิปัตย์นะครับว่า หากไม่มีพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ผมคิดว่าประเทศเนี่ย น่าจะดีขึ้น แล้วเป็นการทำบุญประเทศครั้งยิ่งใหญ่ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับไม่มาขัดขวางการเลือกตั้งไม่มาขัดขวางในระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นปัญหาณเวลานี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์สมคบคิดกับองค์กรอิสระและอำนาจนอกระบบที่จะเข้ามาจัดการกับระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับเชิญอาจารย์ธิดาครับ